ไปตามหาต้นคริสต์มาสในกรุงเทพมหานครกัน สวัสดีทุกคนมาพบกับคลิปนี้อีกแล้วนะ ก็คลิปนี้เนี่ยเราก็ก้าวสู่เข้าเดือนธันวาคมก็เป็นเดือนแห่งความสุขนะ และก็มีเทศกาลหนึ่งในเดือนนี้ที่การชอบมากนั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง แล้วก็คิดว่าหลายๆคนคงน่าจะชอบเหมือนกันด้วย เอ๊ะ หรือว่าไม่ ยังไงก็ตามแต่ก็เป็นเทศกาลที่การชอบมาก พูดถึงคริสต์มาสเนี่ยคิดถึงอะไร ก็ไม่คิดถึงอะไรไง ถามทำไม ไม่ใช่ เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยก็ต้องคิดถึงต้นคริสต์มาส วันนี้การก็จะพาทุกคนไปตามหาต้นคริสต์มาสในกรุงเทพมหานครกัน ว่าจะแต่ละที่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งก็จะพยายามเก็บมาหลายๆต้นให้กับทุกคนได้ดูกันนะ ถ้าไม่เหนื่อยซะก่อน ไปค่ะ เฮ้ เฮ้ทำไมอ่ะ
Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.
ที่แรกที่การจะพามาทุกคนนะทุกคนอยู่กันที่สถานีพร้อมพงษ์นะ ก็คือที่นี่เนี่ยจะมี ห้าง เอ็มควอเทียร์ กับ เอ็มโพเรียม นะ วันนี้ที่แรกที่การจะมาก็คือที่ เอ็มควอเทียร์ นะ มาดูกันว่าต้นคริสต์มาสของเขาจะเป็นยังไงไป ก็ต้นเขาค่อนข้างใหญ่เลยนะ มองจากตรงนี้ก็คือเห็นชัดเจนเลย สถานที่ต่อมานะที่การมาก็คือสถานีรถไฟฟ้า อโศกนะ ก็ที่นี่เนี่ยก็จะมีห้างที่ชื่อว่า Terminal 21 อยู่ ก็เขาก็มีตั้งต้นคริสต์มาสเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยจะตกแต่งเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้การอยู่กันที่ตรง ทางเชื่อมนะด้านบน ก็เห็นละว่าอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะลงไปดูกันนะจ๊ะแต่พูดถึงนะเดือนธันวาใช่ป่ะมันก็ควรจะหน้าหนาวป่ะแต่เนี่ยดูที่การยืนนี่คือแบบ OMG ไปเข้าห้องแอร์ก่อนเถอะอ่ะการก็เดินลงมาข้างล่างแล้วนะจุดที่เขาตั้งต้นคริสต์มาสของห้าง Terminal 21 นะก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
I of a white Christmas.
ซึ่งการว่าของ Terminal อ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะก็ที่ถ่ายรูปมุมก็ไม่แบบอาจจะมีน้อยกว่าที่อื่นนิดนึง ที่ต่อไปที่การกำลังจะไปนะทุกคนถ้าพูดถึงกับ ต้นคริสต์มาสนะก็จะนึกถึงที่นี่เป็นที่แรกก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง และตอนนี้การก็กำลังจะเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์นะ ก็คิดว่าน่าจะอลังการงานสร้างอยู่สำหรับที่นี่ ซึ่งที่ต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์นะการคิดว่าก็จะสามารถมาดูได้ทั้งช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงหัวค่ำนะเพราะว่าพอหัวค่ำหน่อยเขาก็จะเปิดไฟค่อนข้างสวยเลยทีเดียวจากที่การดูรีวิวมานะแต่ในวันนี้เนี่ยการอ่ะก็อาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงกลางคืนนะเพราะว่าการอ่ะมีต่อไปต่อหลายที่ก็เลยต้องถัวเฉลี่ยกันไปซึ่งก็น่าเสียดายนิดนึงที่เดินมาถึงแล้วจ้า
Merry Christmas!
อันนี้ก็เป็นต้นเล็กเด้อ แบบเปิดไฟตอนกลางคืนอ่ะเป็นทุ่งๆนะแต่พอดีมาตอนกลางวันก็เลยอาจจะดูงงๆนิดนึงว่ามันคืออะไร สำหรับการนะสำหรับเซ็นทรัลเวิลด์นะต้นคริสต์มาสเนี่ยจะมากลางวันหรือกลางคืนเนี่ยได้หมดเลยนะก็คือถ่ายรูปสวยได้ ทั้งวันเลยนะก็คือสมคำล่ำลือนะที่ว่าต้องมาต้นคริสต์มาสเนี่ยก็คือจะคิดถึงที่นี่ที่แรก ซึ่งที่ถัดไปที่การกำลังจะไปนะมันก็อยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเวิลด์นะนั่นก็คือสยามพารากอนนั่นเองก็คือเดินจากสกายวอล์กตรงไปนิดเดียวก็ถึงแต่ก็หอบนิดนึงแหละ สำหรับที่สยามพารากอนนะส่วนตัวการนะคิดว่าเฉยๆนะ คิดว่าถ้ามาตอนช่วงหัวค่ำตอนที่เขาแบบมีการเปิดไฟหน่อยอะคิดว่าน่าจะสวยเลยนะก็คิดว่าถ่ายรูปสวยในช่วงตอนกลางคืนอะโดยเฉพาะตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เป็นแบบหน้ากล้องน่าจะจับไม่เห็นอะไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นแบบว่าเขาน่าจะแบบเปิดไฟเป็นทางตลอดแนวนะการก็เลยคิดว่าถ้าสำหรับสยามพารากอนคิดว่ามาช่วงหัวค่ำที่เขาอะกำลังเปิดไฟคิดว่าน่าจะดีกว่ามาตอนกลางวัน ทุกคน การคิดว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นที่สุดท้ายที่การกำลังจะไปนะนั่นก็คือไอคอนสยาม ตอนนี้การก็อยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินนะก็เดี๋ยวจะนั่งเรือไปขึ้นที่ห้างไอคอนสยามนะไป ก็มาถึงแล้วนะที่ไอคอนสยามก็คือตรงต้นคริสต์มาสของเขาเนี่ยมันจะตั้งอยู่ตรงริมแม่น้ำเลยก็คือใครมาทางเรือก็คือลงจากเรือปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยนะ
Let it snow, let it snow, let it snow.
สำหรับของไอคอนสยามอ่ะคือมันไม่ใช่แบบต้นคริสต์มาสแบบใบสีเขียวต้นสนขนาดนั้นน่ะคือมันเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นต้นคริสต์มาสประดับไฟมากกว่าก็คือถ้ามาช่วงเย็นๆหรือช่วงค่ำๆเนี่ยก็คิดว่าถ่ายรูปค่อนข้างสวยเลยนะ
ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคน ก็ภารกิจตามหาต้นคริสต์มาสเนี่ยก็ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะ ก็น่าจะได้มาประมาณ 4-5 ต้นแล้วเนาะ ก็สำหรับต้นคริสต์มาสในปี 2020 ถึง 2021 นะ สำหรับปี 2020 เนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันก็คงเป็นปีที่เรียกได้ว่าร้องโอ้โหกันหลายรอบเลยทีเดียว ไหนจะเรื่องโรคระบาด ไหนจะเรื่องนู้นเรื่องนี้อีกเนาะ ก็ทำให้เราเนี่ยปาดเหงื่อกัน แทบจะ ร้องโอ้กันทีเดียวเลยนะ การก็หวังว่าปี 2021 ปีหน้าและปีถัดๆไป ก็ขอให้เป็นปีที่สมหวังแล้วก็มีความสุขสำหรับทุกคนเลยนะ ยังไงการก็ Merry Christmas นะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย